ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสายวัดครับ สายเทา ตอนนี้ผมก็อยู่หน้า Galaxy แล้วนะครับ ผมจะเดินไปเที่ยวตลาดน้ำพุฮะไปดูบรรยากาศเดินทาง ไปด้วยกันครับ ดูระหว่างเส้นทางว่าเป็นยังไง นะฮะ ตรงนี้ก็คือหน้า Galaxy ครับ เดินออกจาก Galaxy มาแล้ว ที่จะไปก็คือตลาดน้ำพุ ตามดูด้วยกัน มาทีเขาก็ปรับปรุงที ก็มีรถสามล้อมารอนักท่องเที่ยว ให้ดูบรรยากาศ อันนี้ก็ Galaxy อ่ะผมมาถึงมืดแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเล่นรอห้องได้หรือไม่ พรุ่งนี้ก็ถ้าไม่ได้ก็กลับรถไฟตอนเช้าครับ ก็คงจะอดนอนคืนหนึ่งประมาณนั้น ถ้าเล่นได้ก็จะรอห้องเล่นอยู่ต่อ อันนี้ผมจะเดินทางไปตลาดน้ำพุ สักแป๊บ กับก่อนจะเข้าไปนั่งยาว ให้ดูบรรยากาศระหว่างทาง ครับ มีแม็กครับ มาเปิดนะ รถที่นี่วิ่งไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ ก็คอยระวังระวังเอา มีร้านรับฝากแลกถอนเงินแบบ เหมือน ATM นะครับเขาคิด หมื่นละ180 บาทประมาณนั้น นี่ก็มีบิ๊กซีอันนี้ก็เริ่มจะมีร้านอาหารแล้วนะครับ มีส้มตำให้เห็นด้วย มีกุ้งเผา มารอบนี้ มีแบบร้านอาหารนะครับ มีซาลาเปาเขาก็ทำเป็นระเบียบดี หน้าฝนทำไง หน้าฝนก็เปียกประมาณ เป็นบิ๊กซีเดียวที่มีอยู่ใน ปอยเปตนะครับ ข้างในเขาไม่ให้เข้าเลย ไม่มีเลย คนที่เคยมาแล้วก็ผ่านๆนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็จะเห็นเหมือนที่ผมเห็นแหละ แต่มันก็จะต่าง ที่วันเวลามัน ต่างกันแค่นั้นเอง นะผมกลับมารอบนี้ความแตกต่างก็เยอะกว่าเดิมเยอะอยู่ครับ เป็นร้านอาหารเป็น ไปของขายข้างทาง แล้วก็มีตาชั่งบริการแลกเงิน ทางโน้นก็เป็นร้าน ย่างเนย ชื่อไทยชื่อกัมพูชาเลยร้านย่างเนยเป็นหมูกระทะ ผมจะพาเดินดู เลาะไปเรื่อยๆว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ร้านรับฝากแลกถอนเงินนะครับ 24 ชั่วโมง ก็ประมาณว่าโอนเงินทางโทรศัพท์นั่นแหละครับถ้าเราจะเอาเงิน เขาแล้วก็ โอนเงินให้เขา10,000ก็แต่ก็เสียค่า ประมาณ180 บาท เท่าที่ทราบมา ถ้าเราจะฝากเงินสมมติว่าเราฝากเงินก็ เหมือนกันครับราคาเดียวกัน อันนี้ก็จะถ้าเป็นบ้านเราก็ทุกอย่าง20นะไม่รู้ขายเหมือนกันหรือไม่ ข้างบนก็เป็นร้านอาหาร อันนี้มันชายแดนเขามีทั้งชื่อภาษาไทยภาษาเขมร ต้องผสมกัน <laughs> สวัสดีครับ น้องก็แซว <laughs> หัวระยำชื่อร้านแปลกดีมากหัวระยำ นี่รถส่งน้ำแข็งครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของร้านหมูกระทะเขา หมูจุ่ม ก๋วยเตี๋ยวลุงหนวดเอ้า นี่มาถึงนี่เลยเหรอ ข้าวต้มคุย ด้านนี้เด็กมันไม่ดูรถเลย รถส่งน้ำแข็ง ใช้รถอีแต๊กส่ง สวัสดีครับนาย หล่อไหมเท่ไหมพูดไทยได้ปะ
มวย
มวย มวยนิดหน่อยครับ <laughs> เอาครับเด็กแซว <laughs> ก็คงเป็นลูกของร้านอาหารแถวนี้หรือลูกคนงานประมาณนั้นแหละครับ กลุ่มนี้จะเป็นโซนขายหมูกระทะ หมูกระทะทั้งบางครับ ข้างละข้างก็เป็น gift shop ก็เป็นเชิงตลาดเย็นบ้านเรานั่นแหละครับ มาล่าปอยเปตครับ แล้วขายมาล่า มาล่าเท่านั้นใช้สำหรับหม้อชาบูมาล่าเท่านั้นนะ ก็เหมือนตลาดบ้านเรา มาล่าที่นี่โอ้ยหมูกระทะที่นี่สตาร์ทแพงนะครับ เนี่ย เป็นเขียน379แพงหรือถูกพี่น้อง มีแต่ร้านคล้ายๆหมาล่าจิ้มจุ่มหมูกระทะแต่หลายเจ้า ทำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก ตลาดจิ้มจุ่มหมูกระทะอย่างเดียวเลย สไลเบ้าร้านกุ้งเผา หมูกระทะกิโลสวัสดีครับ <laughs> หมูกระทะน้ำเงินมีก๋วยเตี๋ยวสายสี่ด้วยนะครับ แผนผังมารอบนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วครับ เมื่อก่อนนี้ มุมที่ผมเห็นอยู่ มันจะเป็นร้านขาย ผลไม้เปลี่ยนโซนอีกแล้ว เปลี่ยนโซนอีกแล้ว นะฮะคนก็มานั่งเยอะพอสมควร เป็นหมูกระทะทั้งแถบ มันก็มีบ้านลมให้เด็กเล่น นะครับ